สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของ 10 ล่างนะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับมีทั้งหมด 3 สูตรแบ่งเป็นในส่วนของสูตรมาตรฐานนะ6ตัวเลข 1 สูตรและอีก 2 สูตรนั้นก็เป็นสูตรตัดคู่คี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะคัดนะหาตัวเลขสำหรับ 10 ล่างเมื่อนำสูตรมาตรฐาน 6 ตัวเลขไปตัดคู่คี่อีก 2 สูตรเราจะคัดนะเหลือตัวเลขเพียงไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเด่น 10 ล่างที่เราคัดไว้มานะประกบด้วยแต้ม 2 ตัวล่างนะก็จะได้ในส่วนของ คู่ชุด 2 ตัวล่างแบบตรงไม่ต้องกลับนะในคลิปนี้เลยนะครับซึ่งจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปชมครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของ 10 ล่างสูตรที่1นะ10 ล่างนะอันนี้ก็เป็นสูตรมาตรฐาน 6 ตัวเลขก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะแอดมินก็จะนำสูตรใหม่นะที่เดินดีมาคัดสูตรแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิก ในคลิปนี้แล้วก็ในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 นะครับแอดมินจะลองใช้สูตรนี้ดูนะซึ่งในงวดก่อนสูตรใหม่สูตรนี้คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 ออกที่ 43 เลข 4 มาตำแหน่งของ 10 ล่างก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 นะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกดูตามนี้นะครับ เราได้เด่นนะ10 ล่างในสูตรที่ 1 ซึ่งเป็นสูตรมาตรฐาน 6 ตัวเลขจะได้เด่นอยู่ที่ 5 6 7 8 9 0 นะ และก็ในส่วนของวิธีการคำนวณเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน ก็คือเลข 9 ตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่ 4 เลย 1 2 3 4 หน่วยครั้งที่ 4 ก็คือเลข 5 ตรงนี้นะครับบวก 1 คงที่9บวก5เป็น 14 เอาตัวนี้คือเลข 4 และนำเลข 4 บวก1นะก็เป็น 5 เดินไป 6 ครั้งจะได้ 5 6 7 8 9 0 อันนี้ก็จะเด่นในส่วนของ 10 ล่างนะเป็นสูตรมาตรฐาน 6 ตัวเลขนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่เริ่มเดินมาแต่งวดที่ออก 63 นะแอดมินตัดมาที่ 63 นะครับและอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ แสนหน่วยครั้งที่ 4 บวก 1 ของที่ได้ผลเท่าไหร่ก็บวกกันไปเดินหน้านะครับจำนวน 6 ครั้ง ตัวเลขนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ 5 6 7 8 9 0 นั่นเองนะทีนี้มีตัวเลขทำไมครับมีถึง 6 ตัวเลขนะแอดมินก็มีสูตรเก่านะสำหรับ 10 ล่างตัดคู่คี่นะก็จะเป็นในส่วนของสูตรตัดไปนะก็จะนำมาตัดทอนในส่วนของนะครับตัวเลขนี้ออกทำให้ตัวเลขนะครับเด่น 10 ล่าง ลดน้อยลงนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ 10 ล่างตัดคุกกี้สูตรที่1นะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะ เด่น 10 ล่างตัดคุกกี้สูตรที่1นะในงวดก่อนนั้นเราคำนวณได้เลข 6 อันนี้เป็นสูตรเก่านะเป็นเลขคู่ออกที่ 43 เลข4นะเป็นเลขคู่เช่นเดียวกันก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 นะแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ ได้เลข2นะเลข2ก็เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขคู่นะทีนี้เรามาดูเรื่องสูตรนะ เราจะใช้ในส่วนของหลักหมื่นก็คือเลข4ตรงนี้ นะหลักพัน ก็คือเลข1ตรงนี้นะครับ10ล่างก็คือเลข4นำเลข4มาใส่ หน่วยล่างก็คือเลข3นะนำเลข3มาใส่เพราะนั้น4บวก1เป็น5 5บวก4ก็เป็น9 9บวก3ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2เพราะนั้นเลข2เป็นเลข คู่นะ เพราะฉะนั้นเด่น10ล่างงวดประจำวันที่1มีนาคม67นะจะเด่นอยู่ที่เลขคู่หรือไม่นะทีนี้แอดมินก็มีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกเพื่อยืนยันว่าตัวเลขนั้นนะสูตรตัดคู่คี่สำหรับ10ล่างสูตรนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ถ้าสมมุติว่าสูตรที่2นะสัมพันธ์กับสูตรแรกนะครับเราก็จะได้มีความมั่นใจนะครับว่าตัวเลขนั้นควรจะเป็นเลขคู่หรือไม่นะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดู10ล่างตัดคุกกี้สูตรใหม่กันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของเด่น10ล่างตัดคุกกี้สูตรที่2นะ อันนี้ก็เป็นผลของการคำนวณนะ ในงวดก่อน คำนวณได้เลข2เป็นเลขคู่ออกที่43นะเพราะนั้นเลข4เป็นเลขคู่2ก็เป็นเลขคู่ก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็งวดประจำวันที่1มีนาคม67นะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ สรุปได้เป็นเลขคู่นะก็คือเลข6ตรงนี้นะครับทีนี้ สูตรก็คือเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน หลักแสนก็คือเลข9นะนำเลข9มาใส่หลักพันก็คือเลข1ตรงนี้นะครับ10รางวัลที่1ก็คือเลข9นะนำมาใส่ ร้อยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 ตรงนี้นะแล้วก็ 10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 อีกนะนำเลข 3 มาใส่ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่ 3 นะ1 2 3ร้อยครั้งที่ 3 ก็คือเลข 5 นะครับคูณ 2 ที่ 5 2 10 เอาถึงเลข 0 ตำแหน่งต่อไปนะครับเราจะใช้ในส่วนของหน่วยครั้งที่ 3 นะ1 2 3 หน่วยครั้งที่ 3 ก็คือเลข 7 ตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปร้อยครั้งที่ 4 1 2 3 4ร้อยครั้งที่ 4 ก็คือเลข 3 นะตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือ 10 ครั้งที่ 4 1 2 3 4 10 ครั้งที่ 4 ก็คือเลข 7ตรงนี้นะครับแล้วก็บวก 4 คงที่9บวก1เป็น 10 เอาหน่วยเลข 0 0บวก9ได้ 9 9บวก3ก็เป็น 12 เอาหน่วยเลข 2 แล้วนำเลข2บวก3เป็น 5 5บวก0เป็น 5 5บวก7เป็น 12 เอาตัวเลข 2 แล้วก็บวก3เป็น 5 5บวก7นะก็เป็น 12 เอาตัวเลข 2 แล้วนำเลข2บวก4ก็เป็น 6 นะเพราะนั้นเลข 6 ก็เป็นเลขคู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะแอดมินคิดว่า 10 ล่างควรจะเป็นเลขคู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ถือว่าสัมพันธ์กับสูตรที่ 1สำหรับเด่น 10 ล่างตัดคู่คี่และอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตร บางท่านนะไม่ทันเรื่องการคำนวณของตัวเลข ใครสนใจเรื่องสูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะไอ้มีก็ใส่ตรงนี้ สูตรใหม่ครั้งแรกนะครับนะ มาหรือไม่นะครับเด่นเป็นเลขคู่สำหรับ 10 ล่างนะ ก็ตรงนี้เลย นะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ แอดมินคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราจะจับในส่วนของการสังเกตนะทีนี้แอดมินจะนะให้ท่านสมาชิกดูตรงนี้ แอดมินก็จะใส่ด้วยดินสอเอาไว้นะ ก็จะให้ท่านสมาชิกนั้นดูไปพร้อมกับแอดมินเลยนะว่าตัวเลขนั้น ได้จริงหรือไม่นะเริ่มจาก 63 ตรงนี้ อันนี้คำนวณได้เลข 2 เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับแล้วก็ออก 63 สมมุติว่าเราคำนวณได้เลข 2 นะตรงนี้นะ บวก 2 คงที่เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับนะก็เป็นเลข 4 ตำแหน่งต่อไปบวก 2 อีกก็เป็นเลข 6 เอา 3 ตัวเลขพอนะเพราะฉะนั้นออกที่ 63 เลข 6 มาตำแหน่งของหลัก 10 นะถือว่าถูกต้อง ทีนี้ลองดูไปเรื่อยๆมันจะเป็นเพียงแค่ 1 ตัวเลขเท่านั้นนะอย่างอันนี้ก็คือ คำนวณแล้วได้เลข 1 ก็ เลข 1 บวก 2 เป็น 3 บวก 2 ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น 5 ถูกต้องไหม ออกที่ 14 เพราะนั้นเลข 1 ตรงนี้นะ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ถือว่าถูกต้องดูไปพร้อมกันเลยนะแอดมินก็คิดว่านะครับสูตรนี้ก็มีความน่าสนใจนะอันนี้คำนวณเลข 9 นะ ก็นำเลข 9 มาใส่บวก 2 คงที่ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 11 บวก 2 คงที่ก็เป็นเลข 3 แบบนี้นะออกที่ 91 นะเน้นเฉพาะหลัก 10 นะถูกต้อง อันนี้ คำนวณได้เลข 4 ก็นำเลข 4 มาวางนะบวก 2 คงที่ก็เป็น 6 บวก 2 คงที่ก็เป็น 8 แบบนี้ออกที่ 85 เห็นไหมครับ มันจะอยู่เพียงแค่ 3 ตำแหน่งเท่านั้นนะถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็อันนี้คำนวณเลข 8 นะก็อยู่แล้วนะครับเลข 8 บวก 2 ก็เป็น 10 เอาดูเลข 0 บวก 2 อีกก็เป็นเลข 2 แบบนี้นะก็ออกที่ 89 นะหลัก 10 ก็คือเลข 8 ถือว่าถูกต้องนะอันนี้คำนวณได้เลข 6 ก็นำเลข 6 มาใส่บวก 2 เป็นเลข 8 แล้วก็บวก 2 ก็เป็น 10 เอาหนึ่งเลข 0 ผลออกที่ 6 1 เห็นไหมครับตรงนี้เราก็เข้าที่เลข 6 ถือว่าถูกต้องแล้วก็ขออนุญาตเลื่อนนะตามนี้ อ่ะทีนี้ คำนวณได้เลข 6 อีกแล้วนะก็นำเลข 6 มาใส่นะครับบวก 2 ก็เป็น 8 นะบวก 2 อีกก็เป็น 10 เอาถึงเลข 0 ออกที่ 09 เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็งวด ที่ผ่านไปคำนวณได้เลข 2 ถูกต้องไหมครับก็ดึงเลข 2 มาใส่นะแบบนี้แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็คือบวก 2 ก็เป็นเลข 4 บวก 2 อีกก็เป็นเลข 6 ออกที่ 4 3นะแล้วก็เลข 4 ตรงนี้ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างก็ถือว่าถูกต้องนะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สูตรเราคำนวณ ได้เลข 6 ใช่ไหมครับก็ดึงเลข 6 มาใส่ บวก 2 เป็นอะไรครับเป็นเลข 8 ถูกต้องไหม แล้วก็ตรงนี้บวก 2 ก็เป็น 10 เอาตัวหน่วยเป็นเลข 0 นะจากสถิติที่ผ่านมานะครับ เราเห็นอะไรตรงนี้บ้างนะ แสงสว่างปลายอุโมงค์เกิดขึ้นแล้วนะ แม่นทีเดียวเพียงแค่ 3 ตัวเลขเองนะ ก็ตามนี้เลยนะ แอดมินก็ยกตัวอย่างให้กับท่านสมาชิกไว้นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด่นสำหรับ 10 ล่างงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 นะครับก็จะเด่นอยู่ที่เลข 6 เลข 8 และก็เลข 0 เด่น 10 ล่างนะทีนี้ สมมุตินะสมมุติแล้วก็ในส่วนของ เด่น 10 ล่างนะครับ 6 ตัวเลขก็ตรงนี้ นะแอดมินก็คัดสูตรมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกเพราะฉะนั้นเด่น10ล่างเป็นเลขคู่ มันสัมพันธ์กันตรงนี้นะก็คือเราคำนวณตรงนี้ก็คือได้5 6 7 8 9 0ถูกต้องไหมครับแล้วก็เด่น10ล่างตัดคู่คี่เป็นเลขคู่เพราะนั้นเลขคู่ก็คือเลข6เลข8แล้วก็เลข0ตรงกันพอดีนะตรงกันพอดีเพราะนั้นแอดมินจะนำเลข6เลข8แล้วก็เลข0นี้นะครับไปวางในตำแหน่งของแผงและการวิเคราะห์หลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะนำแต้มมาใส่ในส่วนของ10ล่างนี้เราจะได้ในส่วนของ2ตัวล่างตรงในคลิปนี้เลยนะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของแต้มก่อนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูเรื่องแต้ม2ตัวล่างบ้างนะอันนี้ก็ แอดมินได้คำนวณไปแล้วนะแล้วก็ลงสื่อไปแล้วสำหรับในคลิปเด่นล่างนะก็ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านไปนะแล้วก็งวดที่ผ่านไปก็คือได้แต้ม7 4 3 บวกกันก็คือแต้ม7ตรงนี้มีแต้ม7อยู่ถือว่าถูกต้องแล้วก็งวดใหม่เราได้แต้ม2ตัวล่างก็คือ0 1 2 3 4 5นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาทวนเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข4ตรงนี้นะครับคูณ2คงที่4 2 8นะร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข3ตรงนี้นะแล้วก็10รางวัลที่1ก็คือเลข9ตรงนี้นะครับนะเพราะนั้น8บวก3เป็น11เอาตัวเลข1และนำเลข1บวก9ก็เป็น10เอาตัวหน่วยเลข0แล้วก็เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้0 1 2 3 4 5นั่นเองนะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของแต้ม2ตัวล่างนั่นเองแต่ทีนี้แต้มมีจำนวนของตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะเพราะนั้นแอดมินจะต้องตัดทอนในส่วนของแต้มเด่นนี้โดยวิธีของแต้มดับนะก็ตรงนี้ อันนี้ก็อธิบายให้กับท่านสมาชิกไปแล้วซึ่งในงวดก่อนนะเราดับที่แต้ม6 9 3 6 9เหลือ0 1 2 4 5 7 8 4 3เป็นแต้ม7นะตรงนี้มีแต้ม7อยู่ ซึ่งในงวดล่าสุดนะก็ดับแต้มก็คือใช้หลักแสนเทียบคือเลข9นะ อันนี้นะครับก็ใช้10ล่างนะบวกหน่วยล่าง10ล่างก็คือเลข4หน่วยล่างก็คือเลข3บวกกันก็คือเลข7นั่นเองนะอันนี้นะครับเราก็ใช้ในส่วนของหลักแสนนะหลักแสนก็คือเลข9นะแล้วก็หลักพันก็คือเลข1 9บวก1เป็น10เอาเลข0นะและอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข3บวกด้วย10รางวัลที่1 10รางวัลที่1ก็คือเลข9 3บวก9เป็น12เอาตัวเลข2แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ10รางวัลที่1บวกหน่วยที่1 10รางวัลที่1ก็คือเลข9นะแล้วก็บวกหน่วยรางวัลที่1คือเลข5 9บวก5ก็เป็น14นะเพราะนั้นดับที่แต้ม2ตัวล่างงวดประจำวันที่1มีนาคม67ก็9 7 0 2 4เหลือ1 3 5 6 8นะก็จะเด่นแต้ม2ตัวล่างนั่นเองทีนี้ก็เอามาเทียบตรงนี้1 3 5 6 8มาเทียบ ตัวเลขสำหรับแต้ม2ตัวล่างนะก็ มันชนเลข1เลข3แล้วก็เลข5เพราะนั้นแอดมินก็จะนำแต้ม1แต้ม3แล้วก็แต้ม5ไปประกบนะในส่วนของ คู่ชุดนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของนะบทสรุปของ10ล่างนะงวดประจำวันที่1มีนาคม2567นะสู้สัญจรนะครับ10ล่างเราสรุปแล้วก็เป็นเลขคู่แล้วก็ประกบตัวชนนะในส่วนของสูตรมาตรฐานสูตรใหม่ เราจะได้เด่นที่เลข6เลข8แล้วก็เลข0นะเมื่อนำไปประกบด้วยแต้มของเรานะครับก็เด่นอยู่ที่แต้ม1แต้ม3แล้วก็แต้ม5นะตรงนี้1 3 5นะเพราะฉะนั้นนะครับ6 8 0เด่นที่10ล่างนำมาประกบด้วยแต้ม1 3 5ก็จะเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้นะ ทีนี้อธิบายอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าเลข6มาที่หลัก10ล่างก็แต้ม1คือ65แต้ม3คือ67แล้วก็69คือแต้ม5สมมุติว่า8มาหลัก10ก็คือ83แต้ม1 85แต้ม3แล้วก็87แต้ม5สมมุติว่า0มาหลัก10ล่างก็เป็น01แต้ม1 03แต้ม3 05แต้ม5เพียงกี่ชุดครับ3 6 9 9ชุดเท่านั้น ทีนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของเด่นหน่วยล่าง ก็ลองดูนะครับว่าหน่วยล่างจะไปตรงกับเลขกลุ่มของหลักหน่วยนี้หรือไม่นะก็จะเป็นนะในส่วนของคัดชุดเด่นสำหรับ2ตัวล่างเลยนะก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกไว้ก่อนนะเด่นที่เลข6ก็ตามนี้ เด่นที่เลข8ก็ตามนี้เด่นที่เลข0ก็ตามนี้นะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็หวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกนะแล้วก็ในคลิปหน้านะครับโปรดติดตามนะในส่วนของหลักหน่วยว่าจะมีตัวเลขชนกันหรือไม่นะสำหรับคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ